ยังไม่มี damage อะไรแล้วลัมเบอร์เข้าไปอยู่ข้างในนั้น และซิลเข้ามาทอร์นาโดปั่นไปหนึ่งทีนาคอสมี Judgment Blade หรือยังและตรงนี้เก็บ first blood ครับผมอเลสเตอร์เก็บลัมเบอร์ไป และโทโร่เบ่งมาอีกทีและไฮเตต้อง flick หนีไปครับ โอ้ ตอนนี้ทางฝั่งเอาเยี่ยมแมงบัง ตอนนี้ทางฝั่งโอ้และคาเฟนี่วิ่งเข้าไปเก็บและซิลตายไปเรียบร้อยครับโดนป้อมเก็บไป เดี๋ยวตอบแชทก่อนนะครับ และเลสเตอร์จับไปครับซิลทอร์นาโดปั่นมาคู่ในบิดหนีไป และนาคอสจะครับ และนาคอสจะ Judgment Blade ไปและลัมเบอร์ตายไปครับ และนาคอสจะตายไหมโอ้ไม่ตายครับ คาเฟนี่ตอนนี้เป็นฝ่ายที่แทงป้อมแล้วพุ่งเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับนาคอสตายครับเก็บโดยโทโร่และเรียบร้อยครับไฮยาเตะตายไป นกกันนิดหน่อย และทางฝั่ง blue team ได้นกไปครับลัมเบอร์มีการช่วยกับเออร์ลครับ กำลังเอาโทโร่และอเลสเตอร์พุ่งเข้ามาโทโร่ทุบไปและตีทางเออร์ลมาส่วนทางฝั่งนู้นมีอยู่3คนได้สู้ไหมครับทอร์นาโดจากซิลครับผมและอเลสเตอร์ล็อกครับและเรียบร้อยครับซิลเก็บเออร์ลไปแล้วทางนี้มา5คนและเรียบร้อยครับ คาเฟนี่เก็บลัมเบอร์จากเออร์สปิเตอร์ไปแล้วครับไฮยาเตะมีการเข้ามาตีครับใช้คุณนายบิดไหมคุณนายบิดไหมไม่คุณนายบิดครับทอร์นาโดจากทางซิลครับมูนฟอร์จากทางคิกซี่แล้วจะได้ใครสักคนไหมโอ้โหแม่ง skill มั่วซั่วมากโอ้แล้วแช่แข็งจากทางโทโร่แล้วคิกซี่เก็บ shutdown โทโร่ไปครับผมจัดเมนเบจากทางนาคอสอเลสเตอร์ล็อกไปแล้วเบรกออยเซนนี่จากทางเรียวมาครับเก็บนาคอสไปแล้วตรงนี้ทอร์นาโดซิลมาพุ่งเข้ามาในป้อมจะตายไหมแล้วโดนป้อมตีตายไป แล้วเก็บเออร์โร่ไปได้หนึ่งตัว เราไปนี่ยิงกันเล่นครับและเออร์โร่พุ่งเข้ามาเออร์สปีเตอร์จากทางลัมเบอร์ครับผมและคุณนายบิดว่าวไปหนึ่งทีแล้วไม่โดนด้วยครับและซิลปั่นทอร์นาโดมาแล้วเรียบร้อยครับตายไปครับผมอเลสเตอร์เข้ามาไม่โดนแล้วเรียบร้อยซิลเก็บไปอีกตัวครับ โอ้ double kill จากทาง ซิลครับผม ตอนนี้ต้องการบ้านแล้วนะครับเออร์ลครับกด ulti ครับผมลงแต่ creep ไหมลงแต่ creep เรื่อยๆครับโอ้โหโอ้โหแต่ก็ตายอยู่ดีครับผมกาเฟนี่เก็บเออร์ลไปครับมูนฟอยซังคิซี่ครับเปิดทำไมครับ อ๋อนาคอสกลับมากันบ้าน แล้วจะตายแทนไหมเนี่ยโอ้ไม่ตายครับเอาเรียบร้อยครับไฮยาเตะโดนเก็บไปครับ dominating จากทางคาเฟนี่ครับเก็บคิกซี่ไป shutdown จากทางนาคอสเก็บคาเฟนี่ไปอีกทีครับ แม่มีการ warp ด้วย โอ้ทอร์นาโดจากซิลแล้วเก็บไปหนึ่งตัวครับเก็บอเลสเตอร์ไปและตรงนี้ครับทางฝั่ง red team กำลังจะจบบ้านครับผมแต่ลัมเบอร์พุ่งเข้ามาเออร์สปิเตอร์ไปหนึ่งทีแล้วเคลียร์ creep ได้ไหม เหมือนจะไม่ยอมจบครับและซิลพุ่งเข้ามาฟันป้อมหนึ่งทีถือว่าเป็นการฟันที่แรงมากแล้วพุ่งเข้ามาฟันอีกทีไหมพุ่งเข้ามาฟันไหมพุ่งเข้ามาฟันไหมและเราเปิด ulti มาแล้วจะตีบ้าน ไม่ครับกันบ้านครับผมและโอ้ใช้ขวานทุบไปครับขวานล่าพญามารครับผม และลัมเบอร์ใกล้ตายแล้วครับลัมเบอร์จะตายแล้วครับตายไหมครับ โอ้คิกซี่พุ่งเข้ามาแล้วจะเป็นการเก็บสกอร์แรกของทีม อะไรวะ แม่งขัดจังหวะเพราะชื่อทีมเนี่ยทีมจกปีครับผมเป็นฝ่ายชนะไป ซิปครับอมพลาดครับ และจะโดนเก็บทันทีไหมแล้วสปินหนีไปแรดมาใช้งัดหนึ่งทีครับแล้วแบทแมนและเรียบร้อยเก็บไปที่เรียบร้อยผม first blood จากทางแบทแมนเก็บซิปไปโอ้ไวเลจะตายแทนโซนทางข้างบนโอเมนฟัดกับซูก้าครับอ๋อแล้วมีการ warp มี warp หนีอ๋อ warp ใส่ ลบพุ่งเข้าไปแพนด้าคาริออดครับผมโซนโอเมนใช้อันชาร์เจเบิลครับ สู้ไม่ไหวแล้วครับมีทั้งดาบ10 stack เรื่อยๆแล้วครับโอเมนเก็บ solo kill นี่มีการ warp ด้วยเอาเลยไอชาพุ่งขึ้นมาไหมครับ โอเมนเก็บแบทแมนครับผมนี่คือจุดจบของเรื่องแบทแมนครับผมแบทแมน vs โจ๊กเกอร์นะครับหนังใหม่ในปี 3,829 ล้าน เปลี่ยนตำแหน่งและทางเลนล่างครับผมมูลาดพุ่งเข้ามา Dimension Slash และดิสแล้วใช้ ulti ของโจ๊กเกอร์ครับผมซึ่งก็ลืมชื่อเหมือนกันครับ เดี๋ยวค่อยนึกทีหลังแล้วกัน และมูลาดพุ่งมา Dimension Slash เก็บไปครับผมและไทม์เซิร์ชหนีมาแล้วโอมาเอ็นลัมเบอร์และโทโร่เอาและแลพุ่งเข้ามาใช้เตะไปหนึ่งทีจะเก็บได้สองไหมครับ โอ้มีการโอ้โจ๊กเกอร์และเรียบร้อยครับ step ของแลนนี่สุดยอดจริงๆซูก้าเก็บตรงนี้ครับซูก้าจะมาเก็บเลสครับผมและอิชาได้เลสไปครับ น่ามีการว้าใส่ด้วย สุดยอดไป very good เลยครับตรงนี้ครับซิปจะโดนเก็บไหมและใครอยู่ข้างในวะซิปเหรอ อ๋อโทโร่ครับ แล้วอู้ยังไม่ตายและโอมูลาดโทออฟไทม์กลับมาครับ โอ้ตรงนี้มีการ fight กันอย่างหนักมากกูซูมแม่งออกเลยแล้วกัน โอเคเขาเลิก fight กันแล้วงั้นกูซูมเข้าต่อ ทั้งฝั่ง red team โอ้ อีชาครับใช้ ulti ลงมาครับและโทโร่ทุบไปหนึ่งทีโทโร่ตายไหมแลพุ่งเข้ามาครับงัดไปหนึ่งทีกับดันไหมแล้วไม่ดันครับแต่เตะครับผมและดันมาหนึ่งทีครับโอ้ใช้ skill ของน้ำแข็งครับแล้วจะตายและเรียบร้อยครับ shutdown จากทางมูราครับเก็บแรดไป หรือ300วะ อันนี้ก็ลืมเหมือนกันนะครับ โอ้แบทแมนพุ่งเข้ามาและเรียบร้อยครับ ultimate จากทางแบทแมนเก็บโจ๊กเกอร์ไปโดยการล่อของโทโร่ครับแบทแมนมีการดักนะครับ อย่าลืมไปหรือเปล่าโอเมนใช้ Death Embrace ครับและ Skyfall ทางซูก้าและเก็บได้ไหมครับ และโอต่อยไม่โดนครับแล้ว flicker หนีไปได้เอ็กซ์คิวว่าวไว้หนึ่งทีและมีการหนีโอแต่เกือบตายครับผมอาจารย์เจเบิลหนีออกมาและอยู่ในบ้าน โอ้แล้วโอ้โหแม่งอะไรกันจังเลยวะเนี่ยโอ้หนีไม่รอดแน่เลยโอเมน ตายเรียบร้อยครับผมแลดเก็บไปเหมือนว่าแผนของแบทแมนนะครับผมก็จะเล่นไม่ได้นะครับผมสำหรับเกมนี้เพราะว่าทางฝั่งตรงข้ามมีมูลาดนะครับผมถ้าไม่ดักเงาของมูลาดนะครับผมก็จะเล่นยากครับผมและ Dimension Slash ใส่โอใส่ไว้เลยครับแต่เกือบตายแล้วโอเมนเดเอ็มเบไปในป้อมแล้วตายไปเลยครับผม ส่วนตรงนี้โทโร่เข้ามากับแรครับแล้วอิชาใส่ skill แล้ว Skyfall ทางซูก้าครับผมส่วนโทโร่ใช้ ulti ไปแล้วใครอยู่ข้างในวะนะอ๋อแบทแมนนั่นเองครับและอมโอ้โหอมสวยมากซิปโลหนีไปครับ ว้าวโอ้นี่มันการรอดโอเมนครับใจเย็นครับอยู่นั้นโอเคครับมันมาช่วย อ้าวดึงอะไรครับและโอ้โหโอเดเอเบสได้สวยมากครับแต่ไม่มีใครมาช่วยอีชาแทนตีทีครับและเรียบร้อยครับแบทแมนจะตายไหมโรโตไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับแบทแมนโดนเก็บโดยอีชาและโอเมนต้องไอชัตเติลหนีไปสกายฟอร์ไหมสกายฟอร์หรือเปล่าและสกายฟอร์ครับผมส่วนโอเมนก็ยังหนีรอดไปซิปโลจากทางซิปนะครับแล้วมูราพุ่งเข้ามาฟัน1 2 3 4และ Dimension Slash ไหมไม่ Dimension Slash Dimension Slash ว่าวไปหนึ่งทีตรงนี้โจ๊กเกอร์พุ่งเข้ามาครับเจอกับเต้เต้ครับยอดนักปั่นนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับส่วนซิปอ้าวแล้วแลครับผมเก็บ shutdown ไปมูราดตายไปครับการแล้วนะครับผม 40,000ทั้งคู่ก็ห่างกันไม่เท่าไหร่ อ้าวแล้วไวเลยเก็บเลนกลางครับส่วนทางเลนบนก็ยังมีการ fight 3-3 2-3ครับผม โอเมนเดดเอ็มเบสไปครับจับซูก้าไปสกายฟอยทางซูก้าและโทโร่ทุบไปและแบทแมนเก็บเอาและโจ๊กเกอร์เก็บแบทแมนครับผมผมพลาดผิดนิดเดียว แล้วโอเมนมีการ fight กับซูก้าผมโจ๊กเกอร์ยิง missile มานะครับ ส่วนเลนกลางครับผมไม่มีใครมาการจริงหรอไม่มีใครมาการจริงหรอแล้วโทโร่พุ่งเข้าไปแล้วโดนป้อมตีไหมครับ โอไวโอเลตวิ่งกิ้งเข้ามาแล้วยิงเอาแล้วปาระเบิดว่าวไปหนึ่งทีอันทันเดเบิลจากทางโอเมนยืนถึงได้แป๊บหนึ่ง แล้วมูราดต้องโอไวโอเลตตายครับผม double kill จากทางซูก้าผมเก็บมูราดไป โอ้ไม่ได้แบบไม่ได้ลดละแบบไม่ให้กูหายใจเลยต้องหายใจทางผิวหนังแล้วมั้งเนี่ย มีตัวบางเฮ้ย และสกายฟอร์เดเอ็มเบสครับผมและอีชาเชนติกับโจ๊กเกอร์และอีชาเก็บ แบทแมนครับผมส่วนตรงนี้ครับแรดพุ่งเข้ามาแล้ววาเลเก็บโจ๊กเกอร์ไปหนึ่งทีครับและซูก้าพุ่งเข้ามาแต่ซูก้ายังไม่ตายเพราะยังเลือดเต็มอยู่และซูก้าเก็บโอเมนครับผมและ execute จากทางซูก้าและโดนป้อมตีไปส่วนซิปโลครับกิ้งไปไหนครับและเรียบร้อยครับโดนเก็บไปครับและคีปเลนล่างก็ตีป้อมแตกไปไวโอเลตตอนนี้ครับเกิดเป็นที่เรียบร้อยครับผม ดูการตีป้อมของเขานะครับแล้ว น้องอีชา ขอให้เฟอร์บี้เคลียร์คีปดิหนู โอ้แล้วไวโอเลตเป็นตัวเก็บครับผมและอีชาและมูราพุ่งเข้ามาแล้วฟันไปดีแล้วไวโอเลตตายครับผมด้วยความเสี่ยงนี้แล้วโทโร่ไปนอนตายเป็นตำรวจ ตรงนั้นไม่ได้เปแบบตาที่แล้วเอาลูก้าทำอะไร ตีหินใช่ไหมเมื่อกี้ตีหินแบบฟาร์มของนะ โอ้เหมือนเห็นครับผมแล้วได้เป็นชัตแลกเก็บอูแต่ไม่ตายครับโอ้มีการ warp ใส่ด้วยไวเลตขึ้นมาเป็น เอาไม่ใช่ไวเลตนี่แลกขึ้นมาเป็นก้อนน้ำแข็งนะครับผมแอนดูแลนปลอม โอ้ Dimension Slash ได้ดีมากและโจ๊กเกอร์กลับมาแต่ก็ตายอยู่ดีครับผมเพราะว่าวิ่งมาผิดทางและเดเอเบจากทางโอเมนครับซิปโลจากทางซิปครับ และซิปก็ตายไปและโอเมนยังไม่ตายครับผมแต่เก็บแบทแมนได้ ตอนนี้ไวโอเลตเกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าไม่มีใครเอาไวโอเลตนี่เรือตายกันแน่นอนครับเพราะว่าไวโอเลตเพิ่งโดน buff มาสดๆร้อนๆเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว เหมือนจะรู้นะครับว่าแบทแมนอยู่นะเพราะว่าแม่งเดินผ่านงั้นมันก็ต้องเห็นหรือเปล่าวะเนี่ย ตรงนี้ครับโทโร่โอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแค่เล่นๆกันเฉยๆนะครับโอ้ต่อยไปหนึ่งทีต่อยไม่เข้าเลยครับเจอโอเมนไป มูลาดเก็บ stack ตรงนี้ครับ แล้วพุ่งเข้ามาใช้
Evolution.
Dimension Slash ครับ แต่ไม่เข้าเลยครับ จากที่ผมพูดจริงๆนะครับ เหมือนเอาเหล็กไปเจอกับไม้จิ้มฟัน
This is the future.
โอ้แล้วโจ๊กเกอร์แม่งหิวมาก และตอนนี้ดาไปโซเอะไรวะมังกรตัวนี้ครับได้เกิดขึ้นมาแล้วเอาแล้วดาเบซิ่งหายไปแล้วผมจากทางไวเลส ยิงอะไรครับเนี่ยเอาอีจ้าลงมาครับ
Evolution.
ulti และ Dimension Slash ใส่ creep ไปครับใส่มังกรนะครับ มูลาดขึ้นมาเป็นการเวทครับการใครวะอ๋อการแลสครับ และเลนกลางครับแตกไปที่เรียบร้อยครับโทโร่พุ่งเข้าไป fight เลยครับเปิดคนเดียวด้วยครับไม่แคร์ใครส่วนคนที่เหลือก็ยังเคลียร์ creep อยู่ข้างๆครับ ผมว่าตอนนี้โทโร่ถึกมากและเรียบร้อยครับแบทแมนเสียก่อเกิดไปที่เรียบร้อยแล้วไวเลสยังตีได้แต่เดเมยังอยู่ที่ตัวนะครับ โอเมนก็ฟาดไปเรื่อยๆครับแต่ลืมไปหรือเปล่าครับแต่ลืมไปหรือเปล่าครับหรือไม่ได้ดู item ว่าเขาคือ Aegis มากแต่มันเช่นแล้วจะทำมูราแต่ยังเก็บไปไม่ได้และจะโดนโทโร่เก็บหรือไม่ ตอนนี้ต้องเคลียร์ creep แล้วโทโร่จะเก็บได้หรือไม่ไม่เก็บครับผมเก็บไม่ได้ครับสกายฟอลทางซูก้าและเรียบร้อยโดนเก็บไปเดฟซิเกิลจากทางแบทแมนครับส่วนโอเมนครับจะเอาไว้เลยได้แล้วไว้เลยยังไม่ตายครับผมแบทแมนขึ้นมาเป็นเฮอร์คิวลิสแมนเนและซิปโลและกิ้งไปแล้วเรียบร้อยครับทางฝั่ง blue team เป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์อยู่ที่ 29-24 นะครับผม แล้วเอาแล้วนี่อะไรไปข้างล่าง